ช่วยผู้สาว้าสบายดีสบายเดียวผู้สาวพี่แต่ผูกกำกาวกองเราเขารือตัวนี้มันลงซบ เขาจะมาไว้อยู่กล่องเพื่อยังเพราะว่าจุดประสงค์เขาเป็นยานโคตมาลักเขาเพราะว่าไว้รงศพแล้วบางคนสิยานลุ่งสุบลูกกามาลักเขาโอ้โหดาดายบ่เก็บมาเลยมาหลังได้พี่หน่อยคันบ่อหลังกินได้โย่แต่ว่ามันบ่สะอาด It does.

ดูเุ่งสนุกเสื้อามาเลนีื้อออาาอันหกที่าวันนี้มันห้าสี่หกห้าเข้าซื่หรุ่นตื่นมาเเงินโอนโี้บรรยากาศจองนี้พี่นอยบกตลอด แ่น้องสาวผมมาแต่แก้พื้นพี่นหน่องมา่ไทยเมื่อบานแก้พื่อนคกนกระตกหน,น่อยตัวน่อยเกียายไรไนาดน้อยตัว <Net> <Deus> <t> คนนอยคนรน้อยๆเกียร์ปืนไล่เน่านั้นโคตรกับตอกหนำเี่น้อง พี่น้องกับผ้าแห้งมูบานเห่าอยู่บนดอยไก่สีสำเร็จไก่สีได้ใส่เลยพี่น้องงามขนาดโอ้น้องหน่อยกับนเราตอบมันกระซางบ่ไก่ชิแล้วเด้กพี่น้องเอ้ เป็นว่าคัดตักโตนวยนั่นแหลวหรือเปล่า ้สงเอาไว้เที่ยวพื้นเนาะเอาไว้เี่ยวมพื้นมันแดงใสได้เนาใสครับเที่ยเขาใสบ่ไม่ใดโ่ยเนาะเพราะมันทานเีเขาเป็นเนทียกเขาสองแม่น้าเนาะาเยี่ยวพื้นแดงเยี่ยวต่า ไม่ไม่พอกนะสร้างตันไห่ก็ออกนเอาไว้ตัวนไม่พอกครอบนี้จะเทิดเลยไว้เขึนะจำทีตอยบเน่อเยเขา สาวมาเต่ไครสบายดีสบายดีโอ้ผู้สาวพี่เต่ผู้กำกังเล็กมาเต่ไครอุ่ง Bộ khơi một thời hiện vật Nhìn thì nó bưng để lát sàn เป็นเครื่องหัตถกรรมที่เขตมูบานเขตบนดอยเฮาเนาะ ในเด้พี่นอ้องเป็นทีมงาน <laughs> ทีมงานสีหา,หาเนาะหาอาเฮือนผู้สาสีผ้าทานคำน้ามเนาะไปหาผู้สาดักกระดานนี <laughs> ่ นำนาพระทางโดยเป็นบรรยากาศยามแรงเนาะอยู่เขตผู้ดอยเหออยู่บ้านนากนาดนี่พี่น้อยบรรยากาศลังพ้นถือว่างามไลธรรมศาสตร์ซึ่ว่ามู่บา้กกานนาเก่านี่เป็นมู่บ้านท,ที่ตั้งอยู่กลางภูเขาเลยพี่น้อยนี่วังนี้กันไวยผู วันนี้กา้อยผู้เป็นแขนชันแบบสองแ้านี้จะเป็นหล่าเขาของพี่นอกคนเนามาสัมาีรายอนยังกัจึงไวจะปวดีลมเลยสบายดีสบายดีเจ้าเจ นี่าาบาิ้งเราเขาคล้องพี่น้อเพิ่นเน่อเออเราเขาอ,อย่ติาตตาสได้เลยแม่แม,มนย่งในกล่องกล่องเราเขาเออจนีแมนรงซบเขาเจ้าจะมาไว้ยู่กล่องอเพื่อ,อยังตะว่าจุระสงเขาเป็นยันคนมาลักเขาเพราะว่าไว้งซบแล้วเางคนสิยานล่งซบ<อ>ล,ลูกกามาลัเขาออเลยไดย้เลย เอาเบิง่งเบิง่งเบิง่บงฟิน้องมีกติกี่ไปเก็บบอกจันแต่ว่าตอนนี้แจนเหมันกับกำลังสีแกงใส่ผาดใส่ฮ่าฮ่าฮ่าตาได้ว้อ ก๊อกมักจันเนาอเป็นหมากาลขนาดบทท่งสิได้กินแลยจางสิ

ามาโวผลงานเบเิ้งเราม้จับเก็บอะไรนี่เกบเท้าลายลายอะไรตีนั่จัเดียว,วยเลยอาจากทีเ,เ,ทเก็บลาาตีเราเร,าร,าราจากทีเก็บมาเลยมาหลังได้พี่หน่อยคันบหลังกินได้อย่แต่ว่ามันบัวสาดตกินแต่บยังคือ้ัวบ่นี่เราตีไรับรยิี